ในนามขององค์กรพนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็
ชี้แจงอธิบายความ เรื่องที่ มวลมหาประชาชน ได้ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินในครั้งนี้ปรึกษาหารือเรื่อง แนวทางการแก้ไขปัญหาของ ชาวนารัฐบาล และสภา ที่เราได้มอบอำนาจอธิปไตย ให้ไปทำหน้าที่แทนประชาชนนั้น ทั้งสองส่วนนี้ได้ทรยศต่อประชาชน ใช้อำนาจ อย่างฉ้อฉล
เราเองเราก็มีความตั้งใจที่จะทำให้เกษตรกรลูกค้าโดยตรงแล้วก็ลูกค้าที่เข้าโครงการของรัฐบาลเนี่ยนะคะได้รับเงินกลับไป ทุกบาททุกสตางค์ที่เข้าเข้ามาจำนำและก็ พยายามเข้ามาอยู่ในขั้นตอนของธกสธกส ทำงานเต็มนะคะความสามารถนะคะ
ท่านประธานสหภาพและกรรมการสหภาพพนักงานธกส ผมขอแสดงความความคารวะทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ ผมก็ได้ กราบเรียนอธิบาย ให้ท่านผู้บริหารธกส และพี่น้อง กรรมการสหภาพได้ทราบว่าที่มวลมหาประชาชน ต้องลุกขึ้น ต่อสู้ ในครั้งนี้ เพราะไม่สามารถทนเห็น บ้านเมือง วิบัติเสียหายย่อยยับลงต่อหน้าต่อตาได้ที่รัฐบาลเอาข้าวมาแล้ว ไม่ ทำสัญญารับจำนำให้เขา ธกสช่วยไปรวบรวมตัวเลขรายชื่อไม่ครบด้วย รวมทั้งพวกที่ เอาข้าวมาให้แล้ว ไม่ออกอะไรให้เลย ไม่มีใบประทวนไม่มีสัญญาก็ฝากธกสด้วยผมเชื่อใจธกสต้องทำได้เพราะธกสเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเกษตรกรอยู่แล้ว